สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เปิดแพ็คกล่องจุ่มนะฮะ สี่พันห้าร้อย coin กันนะครับ กับ coin ของผมเนี่ย ห้าหมื่น coin นะ ผมจะได้ตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับ มันจะมีตัวละครเข้าใหม่อยู่ด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ มีกริมนาว มีไฟกอนนะครับ มีบาคุกาเมส แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซามูรอสนะฮะ สี่ตัวที่เคยรีวิวไปนะฮะ ก็จะเปิดหายสี่ตัวนั่นแหละนะครับ เพื่อเอามารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับ กับ ห้าหมื่น coin นะครับ จะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเกลือนะครับ หรือว่าจะดีนะครับ ก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้ผ่านส่วนของ playlist นะฮะ Pokemon Steam นะครับ รับชมได้ผ่านใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ ผ่านแฟนเพจของอ่า Pokemon Steam ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming นะฮะกับ Plern Zone United นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะ จัดไปครับ เมื่อกี้นะครับ ผมกดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันอัดภาพไม่ติดนะ กดไปสองกล่องนะฮะ หมดไปแล้ว เก้าพัน นะ สี่พันห้าร้อย สองกล่องนะครับ ได้อะไรมาด้วยวะ นี่ครับ ได้เศษไอตัวนี้มาเว้ย นี่ครับ ได้สมูรอสนะฮะ สี่สิบเศษนะครับผม แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ ผมได้มิวทูตัวมานะครับ แม่งโคตรโชคดีเลยครับ นี่ครับ ได้มิวทูตัวมานะครับ นี่ครั้งที่สองได้เป็นมิวทูตัวมา เป็นหนึ่งตัวนะครับ เออ คือทุกครั้งที่เรากดอ่ะ เราจะได้โปเกมอนหนึ่งตัวนะครับ หรือเศษอะไรก็ไม่รู้ สี่สิบ เศษนะครับ สองเพชรนะครับ สองพัน ทองแสนหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งแรกผมได้เศษกิมนาว สี่สิบ นะฮะ เป็นโปเกมอนใหม่นะ แต่ไม่ได้เป็นตัวนะ ครั้งที่สองได้เป็นมิวทูนะฮะ มิวทูเป็นตัวเลยนะครับ โห ถือว่าดีมากนะ ผมเล่นมิวทูวายอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวผมเอามาอัพดาวกันนะฮะ ขาดอีกแค่กี่ตัว ขาดตั้งเจ็ดตัวเอง <laughs> อ่าโอเค เรามาจัดกันต่อครับ มา มันอยู่แพ็คนี้เลยนะครับ กล่องจุ่ม S บวกนะฮะ เราจะ point เราจะโฟกัสแค่ สี่พันห้าร้อย coin เท่านั้นนะครับ เราไม่ได้สนใจ หนึ่งพันห้าร้อย หรือแม้กระทั่ง สองร้อย นะ ผมต้องการโปเกมอนใหม่อีก สอง ตัวก็คือบาคุกาเมสนะฮะ กับซามูรอส เอามารีวิวให้น้องๆดูแหละ เพื่อรีวิวเลยนะ เออ จัดให้เลยครับ จัดมาครั้งที่สามครับ เอาดิ เอาดิ โอ้ยได้ Shiny Mega บันกิลัสนะ ก็โอเคครับ ถ้าได้อีกสี่สิบก็เรียกนะหนึ่งตัว ก็ได้ตัวแท้งตัวใหม่แล้ววะ เอาดิ คือผมบอกเลยว่า ห้าหมื่น coin รอบนี้ครับ ต้องเจอทีมใหม่แน่นอนนะครับ <laughs> โอ้โหลืมทีมที่ผมเล่นไปได้เลยนะ จัดไปครับ สามครั้งแล้วใช่ไหม ต่อไปครับ ครั้งที่สี่ครับ สี่พันห้าร้อย coin ครั้งที่สี่ครับ จัดมาครับ อุ้ย อ้าว ครบเลยครับ Shiny Mega บันกิลัส ครบเลยฮะ ได้ตัวละครมาอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมอีกทีแล้วกันว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ สี่ครั้งผ่านไปแล้วนะครับ ได้แกมกริมนาวมาสี่สิบเศษนะ แล้วก็มิวทูมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้ Shiny Mega บันกิลัสอีกหนึ่งตัวแล้วกัน ผมตีไปหนึ่งตัวเลยนะครับ ครั้งที่ห้าครับ สี่พันห้าร้อย coin เพื่อน้องๆทุกคนจัดไป อ่ะ เอาเป็นว่าผมได้กิมนาวนะครับ ตัวนี้มาอีกหนึ่ง อีกสี่สิบเศษก็เท่ากับว่าหนึ่งตัวป่ะ อ่ะ สรุปเลยนะครับ กดไปแล้วห้ารอบนะ ได้กริมนาวหนึ่งตัว มิวทูหนึ่งตัว Shiny Mega บันกิลัสหนึ่งตัว โอเคป่ะ เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ อ่า มันก็จะตกกูแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ เก้า เก้าพัน เก้าพัน coin ได้หนึ่งตัว เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด โอ้โห หมื่นสามห้าร้อยนะครับ ได้ตัวละครมาแค่สามตัวเองอะ หมื่นสามห้าร้อยได้ตัวละครมาแค่สามตัว ตกอยู่ที่ โอ้โห ตัวละสี่ห้าพัน เกือบตัวละห้าพันอะนะครับ อ่ะ โอเค ไหมครับ เพื่อทุกคนครับ จัดไป กล่องที่หกใช่ไหม กล่องที่หกมา ป้าบเขาให้ครับ กล่องที่หก <laughs> เฮ้ย ได้ตัวนี้ก็เหรอ อะไรเนี่ย สองตัวแล้วนะ โอ้ กดไปหก กดไปหกรอบแล้วนะ ได้กลิมนาวมาสองตัว อ่ะ อัพดาวไป เฮ้ย มันซามูรอสไม่ออกเลยอะ โอ้โห หกรอบแล้วนะ ต่อไปครับ รอบที่เจ็ดครับ ใหม่ครับ เอาอีกครับ ไม่สน มา เฮ้ย ได้มิวทู <laughs> โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน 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 ผมกดไปเจ็ดรอบแล้วนะ ในกล่องนี้นะครับ มันจะมีตัวละครอยู่ มิวทู Shiny Mega บันกิลัส ถูกไหมครับ เอดูราโด Shiny Mega แกงก้า แล้วก็กริมนาว สมูรอส บาคุกาเมส แล้วก็ไฟกอน มีทั้งหมด แปด ตัวนะ แต่แม่งอยู่กันแค่กริมนาว กับ Shiny Mega บันกิลัสนี่แหละ มิวทูอย่างเงี้ย อ่ะ จัดไปอีกหนึ่งรอบครับ อย่าไปกลัว กล่องที่แปด อ่าโอ้โหย ได้ Shiny Mega เกงก้าโอเคได้ตัวดีนะออกกี่ตัวแล้วเนี่ยออกสามตัว นะครับ ออกมิวทูมาสองตัวนะ ออกกริมนาไปสองนะครับ Shiny Mega บังกิรัสไปอีกหนึ่ง Shiny Mega เกงก้าอีกหนึ่งนะครับอ่ายังไม่ได้ เอดูราโดนะ แล้วก็ ซามูรอส กับบาคูกาเมสสามตัวที่เหลือผมมีหมดแล้วนะ อ่าต่อเลยครับรออะไรอ่ะ เพื่อน้องๆทุกคนจะได้หายข้องสงสัยว่าเฮ้ย เอาดิวะ สี่พันห้าร้อย coin เอาดีป่ะวะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ มันจะไม่โอเคก็ต่อเมื่อเราได้สี่สิบเศษแหละแต่ถ้ามันเป็นตัวละครหนึ่งตัวผมว่าดีแล้วล่ะ นะครับถ้ามาเป็นตัวละครหนึ่งตัวถือว่าคุ้มนะแต่ถ้ามาเป็นเศษสี่สิบแล้วต้องกดสองครั้งนี่ไม่คุ้มนะ มาครั้งที่ไปครับ อ้าวโอ้โห มาครับออกเฉยเลย ซามูรอสนะฮะ เอส เอส ตัวใหม่นะครับ อ๋อได้แล้วครับ แม่งเอ้ย หมดไปเกือบ ห้าหมื่น เดี๋ยวถามว่าได้ตัวละครมาเยอะไหมได้เยอะมาเยอะมากนะ ซามูรอสนะครับผมอืม อ่ะกดได้อีกสองครั้งนะครับกดไม่ให้หมดนะครับจัดไป อืม มาครับ อ้าวบาคุกาเมสอือ เอาเป็นว่าได้ครบเลยนะครับ ครบเลย ในกล่องนี้ผมได้ครบแล้วนะครับ ในกล่องนี้เนี่ย ไฟกรอนก็ได้แล้วนะครับกริมนาวได้ซ้ำไม่รู้กี่ตัวนะซามูรอสหนึ่งตัว บาคุกาเมสหนึ่งตัวครับเอามารีวิวน้องๆได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย รับชมซามูรอสรีวิวได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นบาคุกาเมสรีวิวได้เลยนะฮะสองตัวนี้ซึ่งกริมนาวกับไฟกอนเนี่ยผมรีวิวไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ แล้วก็อ๋อขาด เอ เอดูราโดหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ได้นะอ่ะอีกกล่องนึงนะครับใช้ไปเลย จัดไปครับตัวอะไรไม่รู้มา มาเลย อ่าได้แกงก้ามาครับอ่ะโอเคเรียบร้อยครับมาสรุปกันหน่อยดีกว่า นะครับ ก็ได้ เศษกริมนาวมานะครับโห เปิดได้เกือบสองตัวนะครับ Shiny Mega บันกิรัสหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราเปิด Shiny Mega บันกิรัสเลยดีกว่าปาบเขาให้ครับ อีฮู้ยตัวใหม่ แล้วก็ กิมนาวครับป้าบก็ให้ครับอืมร่างกายกำยำ นะครับหมดแล้วมั้งมีแค่นี้เนาะ ที่เหลือ ไม่มีครับที่เหลือก็หมดแล้ว เกงก้านี่ได้เป็นตัวมิวทูได้เป็นตัวนะ นี่ไงก็ได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันอย่างเกงก้านี่ก็มีในคลังอยู่ สองตัวนะครับมิวทู มิวทูสามตัวนะครับ มิวทูกิมนาวนี่กี่ตัววะ สามตัวนะครับ หมดแล้วเนาะแค่นี้น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะ แล้วก็ได้ใช้นี่เมกาบันกีลัสแล้วก็ตัวใหม่ครับบาคูกาเมสอืม เอส เอส อย่างเท่ครับ นี่เลยแล้วตัวนี้เลยอย่างเท่ครับซามูรอส อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ หายข้อสงสัยกันแล้วเนาะสำหรับน้องๆที่ถามมาเยอะมากๆนะครับจริงๆผมทำคลิปสุ่มให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็น คลิปที่ ผมลองอยู่ เก้าพัน คอยนะครับ ก็คือลองกดสักสองครั้งมาได้ทั้งเศษได้ทั้งตัวก็ไขข้อสงสัยไปรอบหนึ่งคราวนี้เนี่ยนะครับคือคลิปเนี้ยผมตั้งใจจะมา กดหาซามูรอสกับบาคุกาเมสครับคือผมก็ชั่งใจเหมือนกันว่า ใน coin ทั้งหมดที่ที่มีอยู่วันนี้นะครับกดไปเนี่ยจะได้ปะวะนะครับก็หวังว่าจะมี feedback ที่ดีมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ดูแล้วกันก็มันขาดแค่บาคุกาเมสกับซามูรอสอีกสองตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวใช่ไหมครับสำหรับโปเกมอนตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะให้รีวิวตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับมาบอกกันได้นะครับซึ่งผมก็ยังมีตัวละครไม่ครบแต่ถ้าอยากให้ดูตัวไหนก็จัดมาครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะฮะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ